สวัสดีจ้า ยายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายสิพามานึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง แล้วก็พร้อมเคล็ดลับดีๆ นะคะ นึ่งข้าวเหนียวยังไงให้นุ่มนะคะ ให้นุ่ม ให้แบบว่าบ่แข็ง แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็น แล้วเฮาก็มาอุ่นกินได้ค่ะ อันนี้คือข้าวเหนียวสีขาวค่ะ ยายก็แช่ใส่กันกับข้าวกล้องเฮานะคะ ข้าวกล้อง ข้าวสวยเฮานี่ ข้าวเจ้าเฮานี่แหละค่ะ คือยายบ่มีข้าวเหนียวดำนะคะ ยายก็มาแช่ใส่กัน แต่ว่ามื้อนี้ยายสิพามานึ่งข้าวเหนียวพี่น้องนะคะ ยายสิมาบอกเคล็ดลับดีๆ พร้อมนะคะ สำหรับ FC นะคะ คนใหม่นะคะ บ่ทันได้เคยเบิ่งยายเนาะ จะมีคลิปเก่าสำหรับ FC คนเก่าๆ นะคะ ที่เบิ่งยาย แล้วก็มีเคล็ดลับดีๆ บอกไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ นี่ยายสิมาบอกอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายสิพามานึ่งข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง นี่หวดยายค่ะ หวดที่ซื้อมาละค่ะ นึ่งข้าวเหนียวได้นะคะ ทนทานค่ะพี่น้อง ตั้งน้ำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ หม้อนึ่งนะคะ เดี๋ยวยายก็สิเอาข้าวใส่หวดค่ะพี่น้อง จั่งมาเบิ่งนะคะว่าสินึ่งข้าวเหนียวจั่งใดให้นิ่ม แล้วก็เก็บไว้ได้กินหลายมื้อนะคะ พี่น้อง สิมีความหอมความนุ่มอีหลีค่ะพี่น้อง ตามมาเบิ่งจ้า นี่ละจ้าพี่น้องจ้า หลังจากที่เฮาตั้งหม้อนึ่งไว้มันเดือดแล้วนะคะ จนยายเอาข้าวใส่หวดใส่หยังแล้วล่ะค่ะ ไอมันกำลังขึ้นแล้วพี่น้อง หอมฮวยฮวยค่ะพี่น้อง ส่งกลิ่นหอมมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวยายก็สิเอาฝาปิดไว้ซะก่อนเนาะนะคะ ปิดไว้ให้มันสุกแล้วเฮาจั่งสิกลับข้างขึ้นมานะคะ ปิดไว้ก่อนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ จั่งตามมาเบิ่งค่ะพี่น้อง ปิดไว้ก่อน หลังจากที่เฮานึ่งไว้สักพักแล้วค่ะ เฮามาเปิดฝาพร้อมกันนะพี่น้องว่ามันสุกส่ำใดแล้วนะคะ นี่เริ่มสุกคักแล้วพี่น้อง พุ้นนะ หอมฮวยขึ้นมาเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ยายสิบอกเคล็ดลับนะคะ นี่คือเคล็ดลับของยาย ให้เฮาราดน้ำลงไปค่ะพี่น้อง น้ำมันต้มสุกพออุ่นๆ นะคะ นี่ค่ะ ราดลงไปค่ะ แล้วก็สิเฮ็ดให้ข้าวเหนียวนุ่มนะคะ พี่น้อง แล้วเฮาก็กลับไปกลับมาราดลงไปนะคะ เดี๋ยวยายก็สิคนเพิ่นนะคะ กลับไปกลับมาค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมีความนุ่มนะคะ เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะ กลับใส่ เฮาเทใส่ประมาณสองรอบสามรอบนะคะ เพื่อความนุ่มค่ะพี่น้องจ๋านะคะ เดี๋ยวมาเปิดอีกรอบสองค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาเติมน้ำเติมหยังลงไปแล้วนะคะ ยายก็สิราดน้ำลงไปอีกค่ะพี่น้อง นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ยายสิราดประมาณสามรอบค่ะพี่น้องนะคะ ราดลงไปค่ะพี่น้อง แล้วความนุ่มเพิ่นแล้วก็สิเม็ดข้าวเหนียวนี่สิงามงามค่ะ สิเป็นมันงามค่ะพี่น้อง เพื่อความนุ่มนะคะ นี่แหละค่ะ คือเคล็ดลับที่ดีจากยายหนูนะคะ วิธีนึ่งข้าวเหนียวให้นุ่มค่ะ ถึงจะเป็นข้าวกล้องนะคะ เฮาจะมาผสมกันข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง มันก็สิมีความนุ่มนะคะ บางคนอาจจะว่ามันจะแข็ง มันบ่แข็งค่ะ คือยาย เทสมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคือวิธีของยายนี่คือใส่น้ำต้มสุกค่ะน้ำต้มสุกที่พออุ่นๆนะคะเฮาก็ราดลงไปนะคะมันสิเฮ็ดเม็ดข้าวเหนียวนี่งามแล้วก็แตกมันออกมาพี่น้องเก็บไว้ดนค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่คะ นี่ค่ะเดี๋ยวยายก็สินึ่งต่อไปอีกนะคะคือนี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะนึ่งต่อไปอีกประมาณ5 นาทีค่ะยายก็สิเอาลงมาไว้เตรียมใส่กล่องแล้วนะคะพี่น้องนะคะนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง นี่จ้าหลังจากเขานึ่งได้2 รอบแล้วนะคะเขาใส่น้ำไป2 รอบแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องข้าวเหนียวนี่ก็สิมีความมัน หอมพี่น้องนี่แหละค่ะเคล็ดลับดีๆนะคะลองเฮ็ดตามยายเบิ่งกับพี่น้องนะคะที่แรกยายก็บ่เชื่อหรอกค่ะยายเฮ็ดลองเบิ่งแล้วนะคะ ดูสิคะเม็ดข้าวเหนียวนี่งามงามค่ะเป็นมันว้าวเลยค่ะนี่แหละค่ะคันพี่คันน้องอยากได้กินข้าวเหนียวแซ่บๆนะคะถ้าอยากกินข้าวเหนียวแซ่บข้าวเหนียวนุ่มเก็บไว้ทนนานค่ะพี่น้องยายก็เฮ็ดแนวนี้แหละค่ะก็คือเฮาเอาน้ำต้มสุกนะคะเทราดลงไปนะคะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องบอกเคล็ดลับดีๆนะคะนึ่งข้าวเหนียวให้นุ่มให้ได้เก็บแบบได้นานค่ะพี่น้องเอามาอุ่นกินในตู้เย็นมันก็สิเหนียวนุ่มค่ะพี่น้องนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้า Channel ด้วยค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ